5 ชั่วโมงนี้ก็คือต้มไฟแรงเลย
ครับใช่ครับ
ใช้ฟืน
ใช้ฟืน ใส่เข้าไปเรื่อยๆคุมไฟอย่าให้ไฟมันวอด
น้ำใสๆไหลมาตามลำธารนะคะ ฝูงปลานะคะ มีปลามาเป็นฝูงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ Rung Trip อยู่ที่บ่อเกลือนะคะ เดี๋ยว Rung Trip จะพาทุกคนไปชมวิธีการทำเกลือสินเธาว์นะคะซึ่งเป็นที่เดียวในประเทศไทยค่ะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เป็นลำธารหลังหมู่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำเกลือสินเธาว์กันเลยค่ะ
ตอนนี้พวกเรากำลังเดินสำรวจนะคะ เพื่อที่จะหา บ่อเกลือโบราณค่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านค้า มีเตาต้มเกลือโบราณอยู่หน้าร้านด้วยนะคะ ร้านขายเสื้อผ้าพื้นเมือง
So where are we going?
That way or this way? When we see.
Up down here.
Yeah.
I think you can walk down. I think you can walk down here too. Like a little market.
ตอนนี้เรากำลังตามหาบ่อเกลือโบราณอยู่นะคะ
I think noodles smell good.
The noodles do smell good. Might have
<laughs> Remember we see them this morning.
to have some.
<laughs> Yeah.
They're nice little shops here, right? Nice little coffee.
Coffee.
บริเวณหมู่บ้านก็จะมีร้านค้าค่ะ
Mm-hmm.
ที่ป้ายเขียนไว้ว่าบ่อเกลือสินเธาว์ภูเขาหนึ่งเดียวในโลกนะคะ salt pit ตำบลบ่อเกลือใต้ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่านค่ะ
อันนั้น50 บาทค่ะกระปุกเล็ก
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันมะแขวนค่ะ
มะแขวน
ตอนนี้จะเป็นสูตรขมิ้นค่ะจะเป็นสูตรเดียวกับตัวนี้เปิดดู ตัวนี้มันจะเป็นกระปุกทึบแสง
ผลิตภัณฑ์จากเกลือภูเขานะคะ
ดูข้างในได้ไหมคะ
เข้ามาดูได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
มาถ่ายรูปได้
เป็นสูตรเดียวกับตัวนี้
มาตักเกลือได้ครับ
โอ้
ตักก็ได้
โอเค
ตักได้
ค่ะที่ลงก็จะใช้หมดเลย
ทำเกลือ
ถ้าล้างหน้าเป็นสบู่ค่ะถ้า ขัดหน้าเป็น
แล้วเกลือนี่มาจากทางไหนคะเนี่ย
เอาน้ำในบ่อครับบ่อด้านนู้นครับ
มีบ่อน้ำที่เป็นน้ำเกลือด้วย
ถ้าเป็นบ่อลึกลงไป10 กว่าเมตรครับแล้วมัน
อยู่ไกลไหมคะ
ห่างจากนี่ประมาณไกลนี่30 เมตรนะครับ20 เมตร30 เมตรเข้าไปตรงนี้ก็ได้หรือว่าไปเจอลำธารแล้วก็วนซ้ายเข้ามาหาได้
อ๋อ
ไปเรือลำธารก็ได้ก็มีปลาด้วย
อ๋อน้ำตรงลำธารน่ะเหรอคะ
น้ำธารเป็นน้ำจืดครับน้ำเค็มในบ่อนี่ครับ
น้ำเค็มอยู่ในบ่อ
ครับเค็มเฉพาะในบ่อ
อ๋อ
ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีอยู่2 จุด ครับ
ตรงไหนคะ
ก็เลยวัดเลยจากนี่ไปอีก200 กว่าเมตรครับ จากนี่ไปประมาณ200 กว่าเมตรได้ มีอีกบ่อหนึ่ง ก็มีการต้มแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อใช้วิธีการต้มเอาน้ำมาต้ม
ครับถ้าเหมือนเกลือทะเลก็ตากแดดแต่ถ้าเกลืออย่างนี้ก็คือ
ถ้าบอกว่า
ต้มใช้ความร้อนจากฟืน
ไปเจอฝั่งนี้หนักกว่าฝั่งนี้
ต้มแล้วมันก็เป็นเกลือได้เนอะ
ใช่ครับมันระเหยตกผลึก
แต่ฝั่งนี้ไกลกว่า
พอตกผลึกประมาณ5 ชั่วโมงครับแล้วก็จะตักได้ตักอย่างนี้ครับ
5 ชั่วโมงนะคะ
ถ้าไป
บอกว่าตรงเนี้ย หนักกว่าไปบัว
เส้นนี้มันจะหนักตรงที่ว่าจากบ่อเกลือไปปัวค่ะเพราะว่า ลงก็ลงโค้งที่บอกว่าฝั่งนี้โค้งเยอะนะคะแต่มาเจอฝั่งนี้หนักกว่าฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้มันโค้งมันลึก
ประมาณนี้ แล้วก็เติมน้ำเกลือเข้าไปอีกแล้วก็5 ชั่วโมงก็ไปตักอีกทีหนึ่ง ครับไปเรื่อยๆประมาณ 4-5 คืนแล้วก็จะเปลี่ยนกระทะทีหนึ่ง
5 ชั่วโมงนี้ก็คือต้มไฟแรงเลย
ครับใช่ครับ
ใช้ฟืน
ใช้ฟืน ใส่เข้าไปเรื่อยๆต้มไปอย่าให้ไฟมันวอด
ถ้าได้ปัวจากนั้นได้ปัวแล้วก็ขับไป สบายใจกว่า
สบายแล้วค่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการครับที่เหลือจะขอให้มารู้ว่าวิธีการทำ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
Is it like a rock salt or Himalayan salt or?
Yeah, I think this is caught up with Himalayan salt. The from the mount.
What are the different packets? What's a
ใช่ครับตกผลึก
Um
แล้วถ้าเราช้อนใส่
อันนี้
Is that pink salt, is it?
ในกระต่ายแล้วก็เอาเติมน้ำเกลือที่ได้จากนะครับ
Like,
for feet.
นี่เป็นเกลือแช่เท้า
This product so you put your feet in the water, put the salt.
We used to use Epsom salts,
อ่าฮะ
which is probably a similar thing. How much is one of these?
เท่าไหร่คะ
อันนั้น 35 3 ห่อ100ค่ะ
ที่มันเกลือแถว สมุทรสาครที่เขาเอา
ตัวนั้นจะเป็นน้ำหอมธรรมดานะคะตัวนี้เป็นสูตรอโรมาค่ะ 70 บาท
น้ำทะเลไปตากแดดเข้านา
แช่เท้าเหมือนกัน
35 บาท
แล้วมันก็จะระเหยตกผลึก
You get one of those.
อ่าฮะ
เอาน้ำมันมา
I'll soak my feet in it.
อืมแล้วดอกเกลือ
Salt, soap.
จังหวัดอะไร
อันนี้ก็คือดอกเกลือ
เป็นดอกเกลือ
เท่าไหร่คะ
50 บาทค่ะเป็นเหรียญถ้าเป็นดอกใหญ่ห่อละ 100 ค่ะ
What's that salt called? Rock salt, like crushing
เรา we can
to eat.
เออเนี่ย eat อันนี้กินเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้ good.
You get those.
Yeah, this
แล้วก็ไหลตามท่อ
big one. This 100 บาท
Which one do you want to get?
this 50 บาท
I get the 100. No, I get these. It's better in the four sachets. You tip it into the grinder.
อืม อืม
เกลือแช่เท้านะคะ สีสันสวยงามเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเกลือสินเธาว์น่าสนใจนะคะ มีหลายอย่างให้เลือกเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือสำหรับ สีฟันนะคะ กำลังตามหาบ่อเกลือโบราณค่ะ ตามที่เขาบอกว่าตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลาะริมลำธารนะคะ บ้านนี้กำลังต้มเกลือนะคะ เห็นควันไฟออกมา ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านค้า
คุณป้าคะตรงนี้ใช่บ่อที่ตักเกลือไหมที่เขาเอาน้ำตรงไหนเอ่ย อยู่ข้างหน้า
ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่บ่อเกลือนะคะ ไปต่อค่ะ เจอแล้วค่ะบ่อเกลือโบราณ อยู่ตรงนี้นี่เอง ข้างในลึกมากเลยนะคะ ใช้ไม้กั้นล้อมรอบ บ่อลงไปนะคะ นี่คือวิธีการที่ ชาวบ้านใช้ ตักน้ำเกลือนะคะ ขึ้นมา หย่อนถังลงไปตักข้างล่างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงทิพย์ทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ขนมโบราณค่ะ ข้าวสาลีคลุกมะพร้าว เกิดมายังไม่เคยกินข้าวสาลีคลุกมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวลุงทิพย์จะลองซื้อไปชิมดูค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ค้าใจดีแถมขนมให้ด้วยนะคะ
คาปูชิโน่เย็น
เราก็จะมานั่งดื่มกาแฟร้านนี้ค่ะ เป็นร้านกาแฟธรรมดานะคะ บรรยากาศก็สบายๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ